สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสคุยกันบ้างเล็กน้อยดูจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ,สว,ส,ฮะสวัสดีคะกระติกครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกระติกดูแข็งแกร่งขึ้นนะพี่ลองมาโดนด่าบแบบหนูแบบสามเดือนเต็มๆไหมที่เราคุยกันอยู่ไฟมันเหมือนมันดับมืดลงไปเนี่ยไม่ค่ะทำไมผมรู้สึกวะพี่หนุ่มอาจจะนอนน้อยอะ่ะจริงเหรออันนี้ก็ต้องไปถามช่างไฟค่ะวันแรกที่มีคนปล่อยคลิปออกมาคุณตกใจไหมตกใจไหมอะคะก็ตกใจว่าอ้าวใคร ใครโพสคือคุณจะฟ้องเหรอฟ้องแน่นอนหนูอบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าอะไรที่มันทําให้หนูเกิดความเดือดร้อนเสียหายเนี่ยหนูลุยแน่นอนเดี๋ยวนะกระติกวันนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยคุณไม่ใช่สามเดือนก่อนที่ผมเคยคุยนะคุณขอโทษนะหน้ามือเป็นหลังแบบหลังหลังเขาเรียกะไรนะหน้ามือเป็นหลังมือก็ตั้งสติค่ะคือเรื่องมันเกิดแล้วเราก็ตั้งสติสามเดือนก่อนนะ ผมจำได้ผมถามไปคุณร้องให้ไป3ามวิแล้วหยุดร้องคุณถามคุณก็ร้องให้สามวิเป็นอย่างนั้นตลอดแต่วันนี้คุณคุณเปลี่ยนไปมากกติกของขยาตนะผมนั่งดูใน Facebook ของโหนกระแสไปด้วยตอนเนี้คนดูอยู่ที่แสนสี่หมื่นสาพันคนตอนนี้ขอโทษในกรติกไม่ได้พูดให้รู้สึกเสียใจหรือเจ็บชางใจนะหนูทราบดีแล้วว่าผลมันจะออกมาใหไงคือในนี้ยไม่มีใครเห็นใจคุณแม้แต่หนึ่งคนเลยคุณรู้สึกยังไงบ้างแบบ เออคนเห็นใจก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่เขาไม่ได้อยู่ในนี้ถูกต้องค่ะมีค่ะจะบอกว่าคนทั้งประเทศอบพี่หนุ่มลองนับสัสดส่วนว่ากี่คน<อ>แล้วที่ดูเนี่ย<อ>กี่<อ>คนคน,คนที่มีออกความเห็นเนี่ยกี่คนแล้วหนูจะต้องสนใจคนกลุ่มไหนหรอหนูสนใจคนกลุ่มนี้หนูก็รู้สึกแย่เลยคะ่ะหนูก็เดินดำเนินชีวิตไปไม่ได้ถูกไหมหนูไม่ใช่ดาราไม่ใช่แบบโอ้โหต้องมีกระแสตลอดเวลามันไม่ใช่หนูเป็นคนธรรมดาถึงคนนะส่งข้อความมาหาผมเลยเนี่ยนะ ชอบกระติกกับพี่ไอดอลเลยพร้อมบวกดีหนูชอบใครคะสีกาตองสีกาตองกาโตะโอเคก็อาจจะเพิ <sh ่งผ่านเหตุการณ์ไปมานๆครั้งทีล้วร้องไห้สมวิครั้งนี้คุณหัวเราะสามวิอ่่าคะแลไงอีกอ่ะอยากให้ถามอะไรกระติกผมขออนุญาตนะให้เขาส่งเข้ามาในนี้ได้ไหมได้ค่ะได้นะโอ้ยคุณร้องคุณเฟสมากคุณไม่กลัวคำด่าเลยตอนนี้ พี่สามเดือนแล้วค่ะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าจะได้อีกสามปีก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอก็ได้แล้ค่ะก็ไม่อ่านก,จก็จบคุณก็ผมว่าคุณชาดชาติแกแล้งกัคุณนี่แกล้งว่าคุณชาดชาติแล้วตอนนี้ <c oughs> <c oughs>